จงเสด็จมายัง วัดดงสะพังทองเพื่อรวมอนุโมทนาสาธุโกมาเส นะ โม ตัสสะภะคะวะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง เตรียมน้อมถวายสังฆทานเป็นมรรคผู้ใดอยู่ใกล้บาททั้งนั้นก็อยากมาจับบาทให้ในเด้อทั้งนั้นเด้อ อิมานิ ตะภัตตานิ สปริวรานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอพระตะภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลายผลทาน ให้หลวงปู่รีพัสโล ผู้เป็นเจ้าอาวาส วัดดงสะพังทอง ได้มรณภาพไปแล้ว ขอส่วนบุญนี้ จงถึงยัง หลวงปู่รินปภัสโล ถ้าท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้ กุศลผลทาน จงแผ่ไพศาล มายังข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลละนานเทิน
สาธุ
พร้อมแล้วบัดนี้เตรียมตัวถวายผาสาทพึ่งตั้งมะยังพันเต สปริวารัง มะทุปุพะ ปาสาเอง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง สปริวารัง มะทุปุพะ ปาสาทัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ปราสาทพึ่ง พร้อมกับบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้สนนี้ จงไปยัง หลวงปู่รินปภัสโล เมื่อรับแล้ว ถ้าท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าหากว่า หลวงปู่รินปภัสโล ยังไม่ทราบข่าวสาร การที่พระอาจารย์ประชาปภัสโล พร้อมด้วยญาติโยม ได้อุทิศผลทานไปให้ ขอเทวดาทั้งหลาย จงบอกข่าวเล่าแจ้ง ให้หลวงปู่รินปภัสโล มารับกุศลผลทาน โดยเร็วพลันด้วยเทิน สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุ มิโน อุปจิตวานิโรจันติเตสังอุปัสโมสุโข อนิจจาวัตสังขารา อุปาท อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวลิงสุจามาริสเว ตาเทวาหังมริสังสโย
สาธุ
ครับและภาพที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ครับวันนี้คนข่าวอีสานเรามีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดดงสะพังทองครับ
ท่าน เอาเตรียมถวาย
เพื่อมาร่วมพิธี
ศาลา
ในการทำบุญเพื่ออุทิศให้กับหลวงปู่ลินนะครับ
หอปู ศาลาหอปู
อดีตเจ้าอาวาสวัดดงสะพังทองตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
ของ ป่า ศาลา ได้บูรณะ โดยงบประมาณ
วันนี้นำโดยท่านพระอาจารย์ประชานะครับเจ้าอาวาสวัดดงสะพังทองนะครับ
ที่พี่น้องสมทบกันมาทั้งสิ้น แม่
ก็มีศิษยานุศิษย์
แม่ปราณีโลมาอิน
แล้วก็มี
มาจับพาน
ชาวบ้านนะครับ
ที่เพราะว่าเป็นเข้า
พุทธศาสนิกชนที่เดินทางมา
เรียนเชิญแม่ปราณีโลมาอิน
ทำบุญในวันนี้นะครับในช่วงเช้าครับ
นะครับ กับพ่อ
ก็เป็นฤกษ์ดีนะครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช
กับพ่อซื่น พ่อ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พ่อชื่นไม่มามาแต่แม่ปราณีเรียนเชิญครับ
ครับ วันปีใหม่นะครับ
แต่ใช้งบประมาณในการบูรณะ มะยังพันเต เสนาสนานิ อะคะตา คะตัสสะ จตุทิศ สัสสะ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ หอปู่เจ้าที่ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่ออุทิศผลทานให้ หลวงปู่รินประภัสสโล ขอกุศลผลทานนี้ จงแผ่ไพศาล มายังข้าพระเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลละนานเทิน
สาธุ
เข้าไปประเคนนะ ท่านท่านผอ.พานภูมิเรียงเรียงหมอนมาให้หน่อยได้จะ เออพอสะดวกเอาวนัทนะครับมาเลยครับคุณวนิดานะครับหงสาวงศ์นะครับอดีตผู้จัดการธนาคาร กสิกรไทยครับ แน่มาซอยนะครับพี่แน่ คุณกาญจนา ท่านผู้ใหญ่บ้านคำผายคุณยาม่วง ถวายหมอนนะครับถวายหมอน ถวายหมอน ครอบครัวแก้วสะดวกครับที่ไหนมันสิง่ายต่อมาเลยต่อมาเลยอายืนต่อมามามาใครสะดวกใครอ่า อ่ามาขอแรงขอแรงขอแรงมา อ่าผมมีคนประเคนในบัดนี้ผู้ใหญ่บ้านเจ้าถอยมาประเคนให้ผู้อื่นจับเจ้าถอยมา หาคนประเคน อ่าท่านผอ.พานภูมิ ผ้าเข่าข้างหลังเจ้าเอาออกก่อนได้บอลผ้าเข่างุ้มอยู่แล้วมูน่ะ อ่าออกกันได้บอลโจมมาหาผมเพียโจมมาทางผมเนี่ย โจมมาทางผมเนี่ย ไปใช้เบิ้ลลูกศิษย์วัดเนาะ